สาวงง ซื้อปลาหมึกมา ห้า บาท หดอย่างกับไส้เดือน เรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสที่กำลังเกิดการวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมาก หลังมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ภาพปลาหมึกย่างที่ขายในงานงามสมโภชเจ้าพ่อปู่บัวขาว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวัดกาฬสินธุ์ แต่พอมาดูกลับพบว่าปลาหมึกย่างในราคาไม้ละ ห้า บาท เหลือแค่หนวดและตัวปลาหมึกอยู่นิดเดียว โดยในโพสต์ได้ระบุข้อความว่า ฝากไปให้ถึง ฝากบอกเมืองบัวขาว จะให้ดีใจหรือเสียใจกันดี ปิ้งปลาหมึกไม้ละ ห้า บาท ปิ้งออกมาแล้วปานไส้เดือน มันก็หดลงเกิน ร้านไหนไม่บอกต้องลองเอง แฮชแท็กงามสมโภชเจ้าพ่อปู่บัวขาว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แฮชแท็กที่นี่เมืองบัวขาว เรียกได้ว่าก็สร้างเสียงฮาให้กับโซเชียลเป็นอย่างมาก แต่ในขณะเดียวกันก็ได้มีผู้คนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ โดยบางฝ่ายบอกว่าสมกับราคา เพราะมีราคาเพียง ห้า บาท แต่บางฝ่ายก็ออกมาบอกว่าน้อยเกินไป